สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มาเข้าสวนผักอีกแล้วนะคะ ปกติเราก็เข้าสวนผักทุกเช้าค่ะ มารดน้ำต้นไม้แล้วก็ตัดแต่งต้น ผักต่างๆของเรานะคะ ก็มาดูนะคะว่าสิ่งที่เราเอาเข้าในสวนผักมีอะไรบ้างนะคะ ในตะกร้านี้ ก็จะมี มีดค่ะ เอาไว้ตัดผักนะคะแล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ตัดเชือกฟาง ผูก ต้นไม้ แล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ตัดกิ่งไม้ค่ะ แล้วอีกอันนึงก็คือยาหม่อง ยาหม่องนี่เราต้องเอาติดไว้ใช้ทุกเช้านะคะ เพราะว่าบางทีโดนมดแมลงกระต่อยผึ้งบ้างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้ใช้ได้ทันทีไม่ต้องเดินไปที่บ้าน นี่ก็คืออุปกรณ์ในตะกร้านะคะ เมื่อเราเข้าสวนค่ะ กับตะกร้านี้ ตะกร้านี้เป็นตะกร้าพลาสติกนะคะ ก็เอาไว้ใส่เศษผักแล้วก็ต้นหญ้าในแปลงผักค่ะ เพราะว่า บางทีเราถอนผักเนี่ย เราก็จะเอาใส่ตะกร้า ถ้ามาถ้าใครไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะคะ ก็เอาไปหมักเป็นปุ๋ยได้ แต่ตอนนี้ที่บ้านเราเลี้ยงแพะเราก็เลยเอาเศษผักแล้วก็หญ้าเนี่ยไปให้แพะกินอีกที ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันวันหนึ่งเราทำอะไรในแปลงผักบ้างนะคะ ทุกเช้านะคะ เวลาที่เดินเข้าแปลงผักเนี่ยดิฉันก็จะหยิบ สายยางรดน้ำผักเลยนะคะ ทีนี้เมื่อวาน มีเหตุการณ์ก็คือเจองูค่ะ งูตัวใหญ่น่าจะเป็นงูเชือกกล้วยนะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับ อ่ามันอยู่ใกล้ๆกับสายยางเนี่ย ดิฉันเดินมาถึงดิฉันก็หยิบ สายยางเลย คิดว่ามันเป็นเชือกกล้วยที่ไหนได้เป็นเป็นงูค่ะ ดีว่างูไม่กัดแน่ก็เลยเปลี่ยนกิจกรรมใหม่ เวลาเราเดินเข้าสวนผักนะคะ ก็เลยเปลี่ยนกิจกรรมใหม่ค่ะ เวลาเดินเข้าสวนผักนะเดี๋ยวนี้ต้องเอาไม้เคาะ วันนี้เปลี่ยนกิจกรรมใหม่ เอาไม้เคาะค่ะ กลัวงู นะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งเลย เวลาที่เราเข้าแปลงผักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย อากาศมันร้อน เวลาเวลาที่เรารดน้ำเย็นๆเนี่ย งูก็จะเข้ามา กินกบ ลูกเขียดเล็กๆที่อยู่ตาม คนต้นไม้ที่มันชื้นเนี่ย งูก็จะเข้ามากิน แล้วก็อากาศเย็น งูก็จะเข้ามา อาศัยอยู่ตามต้นไม้ด้วย ดิฉันก็ กลัวงูค่ะ อันนี้เป็นสัตว์มีพิษชนิดหนึ่งที่ควรระวังในแปลงผักเลยนะคะ แล้วอันนี้สีมันก็เหมือนงูเชือกกล้วยเลยนะ ดิฉันก็เลยหยิบให้มันถูกว่าจะหยิบ งูหรือหยิบ กิ่งไม้หรือหยิบสายยาง นะคะ ก็ต้องระวังเคาะเคาะเคาะที่เคาะเนี่ยก็เพื่อว่า ให้มันรู้ว่ามีคนเข้ามา มันจะได้วิ่งหนีไปเพื่อความปลอดภัยของเราเอง อันนี้เป็นข้อควรระวังข้อที่หนึ่งนะคะ กลัวอะไรไม่กลัว กลัวงูที่สุดเลยค่ะ นะคะ นี่คือลูกฟักทอง ฟักทอง ฟักทองถุงเงินนะคะ นี่นี่นี่เจอผึ้งแล้ว ข้อควรระวังพวกผึ้ง ทีนี้ ข้อควรระวังอีกอันหนึ่งก็คือมดค่ะ เนี่ยมด ต้องในในสวนเราเนี่ยบางทีมันมีมดเนี่ยนะคะ รังมดค่ะ ตอนนี้ยังไม่ออกแต่พอเจอน้ำที่เราลดผักไปหน่อยนะ มันจะขึ้นเต็มเลยข้อควรระวังก็คือพวกมด บางทีเราถอนผักเราก็จะเจอพวก ตะขาบก็มีเนาะ ตะขาบแมงป่องอะไรพวกนี้บางทีมันก็มีเราก็ต้องระวังเหมือนกัน ที่ดีที่สุดก็คือใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือนี่จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ พวกสัตว์มีพิษอย่างเงี้ยนะคะ พวกถุงมือ เราต้องใส่ถุงมือด้วยค่ะ ระวังพวก พวกสัตว์มีพิษนะคะ ข้อควรระวังข้อที่สองนะคะ ก็คือตามทางเดินเนี่ยค่ะ เอ่อ สวนผักบ้านใครเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่าสวนผักที่บ้านดิฉันเนี่ย ดิฉันก็จะปลูกกระเบื้อง อ่ากระเบื้องหลังคาที่มันเหลือเนี่ย ก็จะปูเป็นทางเดินค่ะ เพราะว่าพอเรารดน้ำมากๆเนี่ย ตามทางเดินเนี่ย มันเป็นดินมันก็จะแฉะใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็จะแฉะ ดิฉันก็จะเอากระเบื้องเนี่ย มาปูเดินเพื่อไม่ให้ดินมันติดเท้า แต่พอเราเอากระเบื้องเนี่ยมามาปูเดินเนี่ย พอมันโดนน้ำเปียกน้ำเนี่ยนะคะ มันจะลื่นค่ะ นะคะ มันจะลื่นข้อเสียของกระเบื้อง ปูทางเดินเนี่ยมันลื่น พอมันลื่นเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยล้มแขนหักขาหักได้ นะคะ ยิ่งเข้าสวนคนเดียวด้วยเนี่ยไม่มี เอ่อไม่มีใครเห็นเนี่ยนะคะ เราก็ต้องระวัง คือใส่รองเท้าบูท นะคะ ต้องใส่รองเท้าบูทเพราะว่ากระเบื้องพวกนี้มันลื่นนะคะ ลื่นแล้วเราก็ ล้มแขนหัก ขาหัก แล้วก็อะไรหัวแตกได้ บางทีบางคนผิดท่าก็ล้มน็อกพื้นไปเลย ไม่มีใครเห็น เวลาเราเข้าสวนนะคะ ให้ระวังนะ อันนี้เป็นข้อระวังที่สองคือพื้นกระเบื้องในสวนก็ต้องระวังค่ะ พวกผึ้งแมลงพกยาหมอง เอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าบ้านใครไกลเนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยแมลงบินนะมิ้ม นะ บ้านดิฉันนี่อยู่แค่เท่าไหร่สิบ สิบเมตรเดินไปก็ได้แต่ว่าขี้เกียจเดิน นะคะการเข้าสวนผักก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายๆนะคะชาวสวนเนี่ยเขาจะรู้ค่ะ นะคะก็ต้องระวังค่ะ โอ๊ย ล้ม อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะคะ <laughs> ไม่ใช่สมมุติล้มจริงๆ ข้อระวังข้อที่สามนะคะ ก็คือเก้าอี้ตัวนี้ล่ะค่ะ เก้าอี้ไม้หรือเก้าอี้พลาสติกเนี่ยนะคะ เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะเวลาที่เราเอาวางไว้ไม่ได้ใช้เราวางไว้ให้ดีถ้าเราวางไว้ ไม่ดีเนี่ยเราก็จะสะดุดล้มเหมือนดิฉันเมื่อกี้นี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เรานั่งเนี่ยให้วางไว้ให้ดีถ้าวางไม่ดีเนี่ย เก้าอี้มันจะ ล้มแล้วเราก็จะหงายหลังลงไปแล้วทีนี้ขอบตรงนี้เป็นปูนหมดนะคะก็ต้องระวังเหมือนกันเนี่ย เก้าอี้เก้าเก้าอี้ไม้หรือเก้าอี้พลาสติกเนี่ย ชาวสวนเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยก็จะชอบเอามาใช้เพราะว่าบางทีเราถอนผักเนี่ยนะคะ ถอนผักมันก็จะได้ไม่เมื่อย นะคะถอนถอนหญ้าถอนหญ้าถอนผักเนี่ยก็จะได้ไม่เมื่อย หรือเก็บผักเนี่ยก็จะใช้เก้าอี้ตัวนี้นั่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งเก้าอี้ไม่ดีเนี่ย เราก็จะ ล้มแล้วก็หงายหลังไปก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้บางทีเราเข้าสวนคนเดียวเนี่ยนะไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยนะ ก็ต้องระวังเหมือนกันเราอายุมากแล้วนะคะไม่ใช่อายุน้อยนะ ก็อันนี้เป็นข้อระวังข้อต่อไป นะคะข้อที่สามค่ะ นั้นให้ดีนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดตั้งไม่ดีก็แทนที่จะ นั่นก็เป็นอันตรายล้มไปเมื่อกี้นี้ล้มจริงๆนะไม่ได้แกล้ง นะคะ อุบัติเหตุข้อที่สี่นะคะ ก็คือการใช้ กรรไกรตัดกิ่งไม้ การใช้มีด แล้วก็การใช้กรรไกร หรือแม้กระทั่งการใช้จอบเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุได้ เวลาที่เราตัดตัดผักตัดต้นไม้เนี่ย ให้ดูให้ดีๆนะคะ อ่า เนี่ยตัดหญ้าเงี้ย อันนี้เป็นผักขมบ้านเนี่ย เวลาที่เราตัดเนี่ยให้เรา จับให้ดีๆให้แม่นดูอย่าให้พลาดนะคะ อย่าไปตัดนิ้วตัวเองเข้า เราก็จะได้เลือดเป็น แผลนะคะ ต้องตัดระวัง อันนี้ต้นคะน้านะ งามๆ กินได้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววัน อ่า ไว้ตัดพรุ่งนี้วันนี้ตัดหญ้าไปให้แพะก่อนเนี่ย นะคะ เราต้องระวังค่ะ กลัวอยู่เหมือนกัน บางทีตัดพลาดได้ก็ต้องระวังนะคะ ผู้สูงวัย ทั้งหลายรวมทั้งดิฉันด้วย เนี่ย เวลาตัดให้ระวังให้ดี ดูให้ดีจับให้แม่นทั้งมีด แล้วก็วางให้มันเป็นที่เป็นทาง เดี๋ยวมันจะหาย หรือเดินสะดุดเข้านะคะ เนี่ยอุปกรณ์ ของมีคมทั้งหลาย หยิบจับใช้ให้มันดีนะคะ วางให้เป็นที่เป็นทาง นะ อันนี้เป็นแตงค่ะ ที่เก็บได้วันนี้นะคะ ใช้กรรไกร ในการตัดเนี่ยนะ ก็ต้องระวัง ระวังกรรไกรจะตัดนิ้ว แล้วก็ระวังกรรไกรจะตัดต้นไม้ ด้วยนะคะ นี่ค่ะแตง ต้องคอยมองหาค่ะ โอ้อยู่ข้างในนี่ เร็ว เนี่ยค่ะคือแตง แตงร้าน ปลูกแค่แถวเนี้ยนะคะ เก็บกินได้ทุกวันเลยค่ะ ลูกสวยบ้างไม่สวยบ้าง ลูกใหญ่บ้าง ลูกแบบนี้บ้าง ลูกเล็กบ้าง บางทีมันก็ลอดสายตานะ แก่แบบนี้ก็มี นะคะ ถ้าเก็บกินได้ทุกวันค่ะ บางทีมันก็ลอดสายตานะ เนี่ย นะ ลูกจะใหญ่ค่ะ ถ้า ถ้าแก่อย่าลืมนะคะ แก่แบบนี้ก็ต้องเก็บไป ไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันก็ สารอาหารน้ำก็จะไปเลี้ยงลูกแก่ๆแบบนี้นะคะ นี่คือมะเขือเทศพันธุ์เชอรี่ค่ะ เนี่ยนะคะ ช่วงนี้แก่ไม่ทันเลยค่ะ เก็บกินทุกวันเลย พอรดน้ำเสร็จนะคะ ดิฉันก็จะเก็บมะเขือเทศเนี่ยเอามากิน เดี๋ยวลองดูนะ ผ่าให้ดูลูกมะเขือเทศไม่มีเสียเลยค่ะ เนี่ย ดูอะเนื้อแน่นเลย เห็นไหมคะ เนื้อแน่นๆเลยค่ะเนี่ย อืม อร่อย หาให้ดูเทียง เนี่ยค่ะ เนื้อแน่นเลย เนี่ย เนื้อข้างในแน่นเลยนะคะ ไม่มีเสียเลยค่ะ เนี่ย เนื้อไม่มีเสียเลย เก็บ เก็บอันนี้อีกอัน หาให้ดูนะคะ เนื้อ ดูอ่ะ เนื้อแน่นเลยนะคะเนี่ย จากบางทีรดน้ำเสร็จก็นั่งกินตรงเนี้ยค่ะ อืม กินสดๆ วิตามินซีสูง แล้วก็ ช่วยระบบขับถ่ายดีมากเลย กินแบบนี้ทุกวัน อร่อย สด อร่อย กินจากต้น อืม อร่อยค่ะ อืม กินทุกวันเลย ข้อควรระวังในแปลงผักข้อสุดท้าย แล้วก็จะรดน้ำผักแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ สายยาง รดน้ำผักแล้วเก็บสายยางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่งั้นเราจะเดินสะดุดหกล้ม เข้าใจไหมคะ อย่าวางเลี่ยราดแบบนี้เพราะ จะล้มหลายครั้งแล้ว ค่ะ เดี๋ยวมาลดน้ำผักกันค่ะ ว่าแล้วก็จะล้มจริงๆวะ ผักที่เก็บได้วันนี้ค่ะ ก็จะมี แตงกวา มะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือคางกบ กระเจี๊ยบ นะคะ เก็บได้ทุกวันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ